แม่ตรอมใจลูกชายสี่ขวบหายตัวจนผมทั้งหัวเปลี่ยนสีผ่านไป ยี่สิบหก ปีเกิดปาฏิหาริย์เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าเห็นใจเป็นอย่างมากเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าครอบครัวชาวจีนครอบครัวหนึ่งต้องเผชิญกับเหตุการณ์ฝันร้ายนานหลายปีเมื่ออยู่ๆลูกชายถูกลักพาตัวหายไปตั้งแต่อายุสี่ขวบทำให้คนเป็นพ่อเป็นแม่สุดเศร้าใจสลายแทบขาดใจเมื่อปี สองห้าสามแปด หวังอิงและสามีหลงสีผิงทำงานเป็นครูในโรงเรียนประถมในมณฑลกุ้ยโจวทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนวันหนึ่งในขณะที่พวกเขาทั้งคู่กำลังยุ่งอยู่กับทำงานข้อสอบให้กับนักเรียนหลงหยางลูกชายวัยสี่ขวบของพวกเขาก็ถูกลักพาตัวหายไปจากสนามเด็กเล่นกว่าที่จะรู้ตัวว่าลูกชายของพวกเขาหายจากไปแล้วหวังและหลงเสียใจที่สุดในชีวิตเหมือนโลกทั้งโลกสลายไปต่อหน้าพวกเขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อตามหาลูกชายกลับคืนมาแต่วันเวลาผ่านไปหลายปีเข้าสิบปีก็ไม่มีวี่แววว่าจะพบตัวหลงหยางหวังผู้เป็นแม่ตรอมใจอย่างมากจนผมทั้งหัวเปลี่ยนเป็นสีขาวจนหมดทำให้เธอต้องโกนศีรษะและใส่วิกผมแทนกระทั่งผ่านไป ยี่สิบหก ปีเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่นได้แจ้งข่าวดีครั้งใหญ่เจ้าหน้าที่ตรวจพบโปรไฟล์ของชายหนุ่มรายหนึ่งซึ่งตรงกับฐานข้อมูลผู้สูญหายและจากการตรวจ ดี เอ็น เอ ยืนยันผลปรากฏว่าชายหนุ่มวัย สามสิบ ปีรายนี้คือหลงหยางจริงๆโดยนาทีที่หวังและหลงได้หวนกลับมาพบหน้าลูกชายอีกครั้งนับเป็นครั้งแรกในระยะเวลาเกือบ สามสิบ ปีทั้งคู่โผล่เข้ากอดลูกชายทั้งน้ำตาไม่คิดไม่ฝันว่าปาฏิหาริย์จะมีจริงและเกิดขึ้นกับครอบครัวของตนเองขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ